สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขผู้สุขคนพี่น้องเอ้ย พอกันตอนบ่าย แกงเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเผาะแซ่บๆนำกัน นี่เห็ดเผาะนางเห็ดเผาะผายแกงใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย แกงใส่ผักขะแยงน้อยพี่น้องเอ้ยนี่อืม ขะแยงน้อย หอมแน่นอน แซ่บแน่นอน อาหารยังกับบ่ซ้ำอาหารบ้านเฮาดอกเนาะพี่น้อง ว่าพิซซ่าหรูๆหรือว่าอาหารหรูๆ มันก็คู่กับ อยู่บ่อนที่หรูหราเนาะ อาหารบ้านนามันก็คู่กับเถียงนาเนาะมันก็คู่กับ บ่อนที่หรูหราเนาะพี่น้อง ส่วนแกงเห็ดเผาะมันก็เหมาะอยู่เถียงนาเฮานี่ล่ะ หอมเด้อพี่น้องเอ้ยหอมหอมผักกะแยงหอมมะลิ ผดแล้วผดแล้วมาพี่น้องผักกะแยงสิโดดลงแล้วเด้อ เตรียมพี่น้องเอ้ยอื้อหือ ความหอมบ่ต้องห่วงเลย หอมแท้ อันแกงใส่ผักนางตู่กับใส่ผักขะแยงนี่อ๋อคนละฟีลเลยพี่น้อง รสชาตินี่คนละอย่างเลยแต่ความแตกต่างความหอมคนละอย่างกันไปเลย ความแซ่บนะ ความแซ่บพี่น้องเอาพิซซ่ามาเปลี่ยนกับบ่เอา นี่ น้องหลีดมาซิมเบิ่ง
อือฮึ แบบนี้
หอมผักขะแยงพี่น้องสุดยอด พร้อมกินแล้วสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตักแล้วพี่น้อง อืม แกงสูตรบานๆเนาะหลายๆคนก็แกงใส่ ยานาง นี่เขาคือดำแท้ ไปเจ้าไปล้างขามัน
กินแล้วบ่น่ะ
ยังเอาให้กินแน่
โอ้พี่น้อง จะแซ่บมาเลย
อืม ไปไว้แล่นแล่นไล่ขึ้นไล่ขึ้นมันก็แล่นไปดงๆหมดแหละ
สองคนขุดมันไป
สองสาวไปเลยงัว
นั่งหัวเอาลงมา กินน้
จ้าเอมาห้ามเอ้ย
มาเริ่มกินนะ
อลิดเอาบ่อลิดอุ้มมาห้ามบ่
ำป้าถูเสียงจังดิ
กินน้ำกินน้ำ
เอานะ
อ๋อ เนาะ
กินน้ำบ่แม่นกินนม
นี่ขนาด งัวหกเจ็ดตัวเนี่ยงัวกระเจ้าก็ได้
อาจารย์จ้าจ้า อาจารย์จ้าจ้าโอ้ยเบิ่งดูขวดนม น่ะ เอ้ย สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อป้าลุง จ้าเอ้
มามามือล้างให้ก็ได้
แต่ละปลา
มือละป้ายคุณเฮ็ด กูก็ไหวแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้
ป้าสวัสดีป่าลูกเฮ็ดเทิง
อ
สวัสดีป่าลุงมันได้ยินข่าวอย่างนั้นกันได้จากป่าลุง
ผักบ่นี่ สวัสดีพี่น้องเสียงก็มา
จ้า
วันนี้มาลุกเลยไม่เอาหน่อยไปกิน
มีเพชร
มีเอฟ
ข้าวน้องกันเด้อ
ซี คอมเมนต์บอกว่าน้องหลีดเรียบร้อยมากชอบดูน้องหลีด ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวจะถ่ายน้องหลีดให้ดูมาเลย
<laughs> เขาได้แย้วเขาอีก
อ่ะยักเขา
จับบังคับมัน
เขาจะเขาตัก
นางรถเข็นประแพน
ไปอะไรเด้อ
อันนี้ป่าลุง
อืม
ไปยากิโลเด้อเขาจะลิ้น
แล้วแล้วสดทำใหญ่กว่าหมู
บอกเขาอันต้นใหญ่ผิดกันไปเลยห้องไหน
ก็ไม่ได้เป็นตาล้านแล้วลูกห้าไปสุดนี่
จับหรือบ่
อืมกินกิน แล้วแต่เรื่องไฟไฟบยันทอดจ้ะ อืมคุณเบิ่ง
เลือกมาหอดแล้วมึงเลยเอ้ย
เองเรียกยัง
อ่ะ
ง่ายเลย
ยังก้นมาเท่า อย่าอาจิบคายออก
ไม่ไหวเออ มันจะไปค่ายเสียยา
ใช่ครับมันคือเก่า
อันอันครบยังไม่เหยียบพ่อ
นั่งนั่งนั่ง
จำหาใช่
แล้วมันเลย คมหัวดอกเพชรอันนั้นอันชมหัวดอกเพชรน่าจะกับผิวเนาะอืม
แต่เบลลายอะไรนะยังสดเลยบางทีตัวไหนคือสดนะ
อืม โอ้ เก็บมาเลย
สบายดีพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อบ่สุขสุขคน
หาเว้ย
เออบอกให้ว่าไงเอา
ลวงคอยเด้
จากแล้ว
ไม่ไป อืมตัวนั้นหวานคุณ
อืมมันตัด
เฮ้ยน้ำสาวของเรา อืม บ่ได้เขากินเลยบ่เก็บนะ กินเค้กแล้ว
ใส่น้อยเดียวหนึ่งยังขม
กระเป๋า เย็น
เออยังสมเลยผักติ๋วนะ
ต้นได้ไหม
อืมมันทางค่ะ
อืม
ข้าวจะไม่
เห็นมันงามแก้มเคยใส่กันน่ะ
คนยังว่าเฮียงไม่ถกนะ
แสบนะตรงเสียง
เห็นมันงามมันเลยดึงมา โอ้โหสมที่ว่ามาสั่ง
กินข้าวแล้วลูก
มันกินแท้ๆแล้วก็มาเด้อ
มันขายกันเยอะจากป่าลุงแล้วมีเสียงก็กันเยอะจากป่าลุง
กินข้าวเด้อ มึงดูคนเบิ่ง
มันบายเลย
จะเบิ่งยัง
อืม อ๋อ
โอ้ย
มันไม่หายแล้ว
เป็นอะไรล่ะ
เนี่ยมันยังทำ ให้เธอจับแล้วไป มันสิมันสิฮุดไปแล้วไป ตีของมันได้ฮะ
อ่า
หนาว เฮ็ดมาเยอะ
เขาเขา
ขอปกปกแล้ววะ
แต่บ่เลย
ค่ะแบบ
หามาเหน็ดเหนื่อย
แบบ
หายจนเมื่อยสิมันจะเผาเลยเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
น่าก็เหนื่อยไหมเนี่ยเลยเจ็บเลยดังดังดัง
ดีใจจะเรื่องโตไปซื้อกล่องดู
เออพระดาว
ทีมฮอตกระตา
อันอันก็ต้ม อันก็ต้มบอลดีมันบอก
ดีใจแห้ง
หืม
อันก็ของดีนะของกัน
ดีใจ
มันเป็นหยัง
ดีใจแห้งทีมฮอตกระตา
ผม
เป็นเพิ่น
ฮ้อนบักไว้ก่อน
ปัญญาพาประเทศประเทศหมูเป็นไปฝันมาเห็นเฮ็ดประเทศเป็น
ไป
โอ้ แนะนำตู้เนาะ
ดีใจแห้งจนถึงกระตา
พาไปเต้นตอนตอนไปงานสงกรานต์บ่
อืม เขาจะต้องการประวัตินะอืม
อืม
เออหมดเลย
แต่กี้
อ๋ออันจะปีก่อนนะ
เขาเป็น
ตื่นเช้ามามาถามหมู่ประเภทยังมาวะเขาก็ปวดแขนแต่ว่า <laughs> ไม่ไหวนะหมด
แต่เห็นเฮ็ดแต่โอ้ยม่วนนะ
จะไปเจ็บสิ อืมตอบเลย
เอาไปเห็นเห็ดปวกก็จะเต้นเต้นลูกอยู่ในท้องจะเต้นเต้นไง
ว่า
หาไปหาเก็บเห็ดปวกบ่
มันเกิดมามาเลยบ่เต้นซ้ำมาก็ได้เฮ้ย
แล้วก็
แม่พาเต้นจนเมื่อยเลย
อืม
มายืนก็ซื่อ
ย่างจนเพลียนะ
ไม่อ่างไหม
ยังแม่พาเต้นแบบ
มายืนก็ซื่ออยู่
แม่พระวราชกิ้งแถวหน้าเขานะ
อืมเดี๋ยวไปเฮ็ด
อ่ะพอดาวอันไม่นำพลาดบ่
อืม
ถ้าอยู่ให้หน้าน้องหลีก็ล่มเท่าหนึ่งวะ
เอาแจ้ง
อืมเพิ่นเว้า
ตอนตอนหอหงอกนี่
อืม
ต้องง่ายเลย
ทองใหญ่เลยนะ
ให้ได้หงอกนี่
แปดเดือนเลยแปดเดือนปลายเก้าเดือนละ
ให้หนองบเจ็บ
ไปไปพาหมอลมอันอยู่แน่ ในหน้า
มา ไปน้ำเปื้อนอยู่สะ
แล้วคือบ่เป้าข้าวเจ้า
อืมไปเพื่อนอ่ะ
อืม
ยังหันตุกอ่ะ
เฮ้ยสิถามเด้อ
คุณแม่เก็ตตาเนี่ย หายลุมชิวานะคนละเครื่อง
เออน้ำฟ้ากับเนยเนี่ยมาคล้องกาวแล้ว
อืม
สังเกตเบิ่งเขากินเห็ดเพาะอันนี้นะ แต่เขาบดีไปอะ
หืม
อืมอืมอืม เดี๋ยวจะบ่ดีบ่จะมาของขาวแต่
ของแล้วมันไม่หยาไปเลย
แม่เขากินหมดหรอ แล้วกลับไปเลย
อยากเล่นจะออกกำลังกายแขน
อืม
เป็นนางท่านว่า
อืม
อ่ะอ่ะ
ไม่เข้าปากเลย อืม
เอาเนี่ย
มีความน้ำต้มบ่ ต้มแห้งอยู่เนาะ
ยำข้าวป้อนใช่บ่ฮะ
อย่างขมุกก่อน น้ำมันจะข้ามนะก่อนนะ น้ำขมุกด้วย
บ่ได้กินอาหาร
เอาไปตองมาไปตองกล้วยก็ได้มุก คำหนึ่งก็ได้ มุกมันกินลงเหมือนลูก
เอามายำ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 แล้วบะ
อืม
เอาใบยำมายำ
มันบ่อยากเขาจิกเขาจีน มันอยากเสียเงิน
กูเรื่องกูเฒ่าบ่เคยกิน
อืม ให้ อย่าไม่เงินผมอย่ามันบ่อยากเขาจิกเขาจีนเนาะ ยำหรือจะคำมุกมันกิน ไปตองกล้วย ก่อนก็น้ำ เอาเข้าไปเลยครับ กระเบื้องกับตักน้ำลงลง เลี้ยงโต๊ะ อืมนี่น้อยเข้ามาเป็นดอกข้าวนี่เนาะ
สังเกตของเขาเหรอเขากินนะ
ดอกขาวบ่มันเท่าดอกดำนะ
อืมต่างกันอยู่แล้ว
ดอกน้ำมันนะ
มันเหนียวดี
กับข้าวแบบหวานๆนั่นนะ
มันมันนัวๆดอกดำ
มันกันเถาจ้ะ นกเขาเขามันเถาให้มันเป็นจะกิน
เป็นเปิดสวนบ่
เห็น
ได้เอา
เราก็ได้เฮ็ดแต่ขอเสือเราลงมาอยู่ เอาอยู่วางเครื่องคุณแล้วบ่ะ เราทำเป็นบุญ อันนั้นวัว
นี่ครับ บุญน้องวัว
เอา เอาไม้จังสีตกแล้วบ่ะ
บุญยังดีกี่น้องวัว
จ้ะ เป็นบุญจ้ะ อืมเกิดบุญลายเนาะ พระเจ้าก็พอได้
ขายบางไพ่เนาะเราได้
ขาย อืม คือว่าแต่แทนขายของใคร
ก็คือเสียไปละมัน
ต้องถือยุบ
คือ
แล้วไปบ่หวังบุญนั่น
ไป แล้วผักลาดนะครับมาน้ำข้าวข้าวหนึ่งแล้ว ลูกค้ามากเลยจะขายอีกอย่างหวาน จุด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 ว่าให้ให้เจ้าของร้านเขาจะมากก่อน เลยเลยขายสามบัก
จะราคาให้เขา
ให้ผมมีเงินทอนเขาติ๊กเขามามีแต่ใบ ร้อยใบพันมัน
เอายังบ่สุดเนาะ
ยัง
เหมือนพระเจ้าคองบ่
อืม
พระเจ้าเพิ่นไปใช่ก่อ
จะเอาบังไฟราคาอยู่กลางงานเด้
อืม
ผู้เดียวขี่รถเข้าไป เผาร้านค้าแน่
เนี่ยเลย
เนี่ยเผาร้านใหญ่
อืม
ก็จะกระทังนั้นได้ไปตั้ง
อืม
ตั้งขาย เออจะขายเหมือนขาวสวยบ้าง
ปาดโถ่
เราเฮ็ดธุรกิจที่ต้องไฟขาย
ไปชื่อว่า
ของไพ่มาจากไทยมันแต่ยาโซ
ก็เอามาละ มาสั่งมาบ่
สั่งมา
อยากนี่เลย
หืม
มา
อืม
กินเด้อ
อยากอืม
อืมส่งให้น้ำสวยน้ำชาม
เออ
บึ้งไข่
กินปลาไปกินอันนี้นะปลา กินมันปลา กินมันปลา เดี๋ยวมาแล้วก็จะ
เนี่ย
เรื่องบดเขาคน
จังมึงอ่ะ
ลองมานี่สามสองสาม
เป็นเพิดกระส่งพิษเฮ้ย
ของภาษา
ไปเอาของมันเปิด
โรคบักทองได้หนาวผม
อืม ให้ชมกลับบ่
อืม
ไปส่งมา
หัวมา
เป็นหลักบ้านเนาะ อะไรดีพี่น้อง
เดี๋ยวเราพักได้อยู่อ่ะ พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสำบายดี